เอาเลยครับทุกคน ตอนนี้เราจะพยายามเต็มที่นะ เราจะไปให้ได้ฝั่งนู้นนะ เพราะเราก็เห็นใจคนป่าเหมือนกัน มา ตัวน้ำลึกมา เอา น้ำลึกว่ะ เดี๋ยว
น้ำลึกมากนะ เขารีบไปช่วยพี่ดูเลยนะ ดู จะกลับไป
ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ป้าน้าอาทุกคน รวมทั้งพี่ FC ด้วยครับ ทุกช่วงวันสองวันนี้ที่ผมไม่ได้ไปทำ YouTube หรือว่าไปตามล่าผี หรือว่าอะไร ฝนตกหนักนะทุกคน แถวหมู่บ้านผมตอนเนี้ยตก เพิ่งหยุดเอง แล้วก็ผมพอหยุดปุ๊บเนี่ย ผมก็สงสารคนป่านะทุกคน ผมกลัวว่าเขาจะอดกิน หรือว่าไม่มีอะไรเขามาให้นะ ซึ่งน้องวัดก็เคยเอาพวกข้าวของมาให้ แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่ฝนหยุด ต่อให้น้ำท่วมแค่ไหน ผมจะพยายามเอาข้าวของเนี่ย ซึ่งเอาข้าวมา พวกมาม่า พวกขนม แล้วก็เอาเสื้อกันฝนมาให้นะทุกคน มันเป็นเสื้อนะ เหมือนกับเสื้อตัวนี้แต่ช่วยได้เยอะนะ แบบว่า และในวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวทุกคน ผมมากันสามคน ซึ่งต้องมีน้องหลงคนหนึ่งกับน้องวัดนี่ครับผม
สวัสดีครับผม
แล้วก็น้องวัดครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ชื่อวัดนะครับผม ชื่อช่องชื่อวัดผาหลอนครับผม
อย่าลืมติดตามไปด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้เราจะเอาข้าวของนะ เอาพวกขนม พวกข้าว แล้วก็เสื้อมาให้คนป่านะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่หรือว่าจะตายหรือว่าจะไปไหน เราไม่รู้เหมือนกัน ฝนตกช่วง 3-4 วันนี้หนักมากเลย แล้วน้ำก็ท่วมหนักนะ ผมก็จะพยายามข้ามไปหาเขาให้ได้ แต่ก่อนที่จะไปหาเขา เราต้องตะโกนเรียกก่อนว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า หรือว่าเขาได้ยินเสียงเราหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน และช่วงเวลานี้เราก็เดินมาก็ไกลเหมือนกัน แล้วก็ช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงนะทุกคน เพราะว่าฝนก็น่าจะตกอีก ผมต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะ ถ้าเกิดหลังจากฝนหยุดเมื่อไหร่นะ ผมจะไปตามล่าท้าผี แล้วก็ซึ่งตอนเนี้ยเขาบอกว่าจะมีโจร แต่ว่าโจรนะอยู่ในป่าทุกคน เขาบอกว่าตอนเนี้ยชาวบ้านที่เขาอยู่ฝั่งนู้นนะ เขาบอกว่าเขามาสวม
เฮ้ย
ทุกคน เขายังอยู่นะ เอางี้เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไป
ครับผม จะให้ผมดูครับ เดินนำหน้าผมไปครับผม ครับผม จะไปดูน้ำกันนะครับว่าน้ำลึกและแรงแค่ไหนนะ
น้ำลึกอะไรไม่รู้อะ
น้ำขุ่นมากนะครับผม
ลองเรียกชื่อดูได้ชื่ออะไรนะธนาเหรอ
พนาใช่พี่
คนป่าธนา
ลูตาพนา
เสียงนู่นเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้แสดงว่า โอ้ทุกคน
ใช่ป่ะนะ
เจอกันไหม นู่นใช่ มา เอาไงดีวะน้ำลึกว่ะ เอาเลยครับทุกคนเดี๋ยว
เขาบอกเข้ามาไม่ได้พี่
เดี๋ยวเรา
เอาเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมเจอ อยู่นู่นแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวของเนี้ยเอาไปให้ คนป่ากันดีกว่านะทุกคนแต่ก็ฝนจะตกแล้วไม่รู้ว่าผมจะว่ายน้ำไปได้หรือเปล่าเพื่อชีวิตคนอีกคนหนึ่งเราก็ต้องช่วยนะ
ใช่
แต่ว่าเราก็เก่งกับว่ายน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยคนป่าก่อน ไม่ใช่ไปช่วยนะเอาพวกข้าวพวกอะไรไปให้ก่อน
ใช่ไหม คนเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปหาพนานะก็หลังจากที่ผมหายไปก็ช่วงฝนตกไม่ได้ไปหาหลายวันเลยนะครับผม
เอาเลยครับทุกคนเดี๋ยวพอผมต้องไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ไล่ลงมานะครับผม
ใช่ต้องอยู่ข้างบน
แล้วก็ ซึ่งต้องเอาข้าวของมาให้ เขาด้วยนะทุกคน เอาอันนี้เดี๋ยว วัดไปด้วยป่ะ
ไป
เอาถือนี้ไปนะ
ไปพี่
ไอ้นี่เสื้อเดี๋ยวถอดรองเท้า ลงเดี๋ยวอยู่ตรงนี้คายนะไปตั้งแต่นู่นลงมาดูไป
ครับผม
โอ้คดีใจใหญ่เลยดู
ใช่
เดี๋ยวผมขอเดินไปด้วยพี่ นี่นะทุกคน พี่ว่าเดี๋ยวพี่ดูก็จะ ว่ายน้ำไปหา คนป่านะ
เดี๋ยว
นี่นะน้ำแรงมาก
เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ เราจะ พยายามเต็มที่นะเราจะไปให้ได้ฝั่งนู้นนะ
ใช่
เพราะเราก็เห็นใจคนป่าเหมือนกัน มา ตัวน้ำลึกมา
โอ้
เอา
ลึกก็
น้ำลึกว่ะ เดี๋ยว
ไปกันด้วย
น้ำลึกมากนะ
อะไรกันด้วย
<laughs> เขารีบไปช่วยพี่ดูเลยนะดู จะกลับไป พี่ดูก็ได้ว่ายน้ำไปหา คนป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะตั้งกล้องให้ นู่นนะพี่ดูก็ได้อยู่นู่นนี่
นี่เสื้อ
นี่นะ เขาก็ดีใจนะ ที่พี่ดูกับพี่วัดเข้าไปหาเขานะ ตอนนี้เขาก็พี่ดูแกะข้าวให้เขาอยู่นะ ก็ไม่เป็นไร พี่ดูก็กำลังแกะข้าวให้เขากินอยู่นะครับ น้ำแรงมาก อ๋อทุกคน พี่ดูก็ได้ใส่เสื้อให้เขาด้วยนะ เป็นเสื้อกลางฝนสีดำนะ เขาดีใจแล้วมีความสุขนะ พี่วัดก็ได้ถามเขาอยู่นะ สบายดีไหม
โหไม่อร่อย เหนื่อย
พี่ดูก็ได้ซื้อขนมมาให้เขากินด้วยนะครับ ทุกคน ก่อนจะได้ไปนี่ลำบากมาก ตอนนี้พี่ดูกับพี่วัดน่าจะ พี่ดูก็ นี่นะครับพี่ดูก็ได้ไปดูที่ที่เขาอยู่นะ ว่ายังอยู่ดีไหม อะไรประมาณนั้น เขาก็จะดูที่พนาต่อนะ พี่วัดเป็นคนตั้งชื่อพนานะ ทุกคน เขาก็ได้กินข้าวอยู่นะ อร่อยไหมพนา โอเค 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 เขามีความสุขมากเลยนะทุกคน ตอนนี้ พวกพี่ดูเนี่ยกำลังหาทางกลับมากันอยู่นะครับ เพราะน้ำมันแรงมาก โอเคธนาชี้ขนมนะ เขาชื่อพนาธนาอะไรสักอย่าง นู่นนะครับดู เขากำลังหาทางกันกลับมากันอยู่นะพนาก็ได้กินข้าวกันอยู่นะคะ นู่นนะพี่ดูก็น่าจะว่ายกลับมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะพาไปดูพี่ดูนะ กล้องก็จะสั่นนิดนึงนะครับ นี่นะครับทุกคนพี่ดูก็กำลังว่ายกลับมากับพี่วัดนะ
วางไล่เลยนะ ลึกนะ เหรอ
คนเดียว ตอนนี้ เอาแล้วนะพี่ดูก็ ฮะ การที่เราจะไปถึงนั้นมันลำบากมาก
ได้หรอ
ตอนนี้พี่ดูกับพี่วัดก็ได้ขึ้นมาเป็นเรียบร้อย
ภารกิจสำเร็จ
เขาก็ดีใจนะปะนะ
ดูดิ เขาน่าจะกลับแล้วนะทุกคน เราให้เขาของเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงบ้าง เขาสบายดีไหม
โห เขาสบายดี ไปคุยกับเขาเขาก็เอออย่างเดียว เขาอยู่นู่น
นู่นเนี่ย
นู่นเขายกมือบายบายทุกคน
เขาบายบาย บายบาย
บายบาย
ดีใจใหญ่เลย
อะไรพี่เขาบอกเขาจะกลับเหรอ
เขาจะกลับแล้ว
เขากลับแล้ว
เดี๋ยว พรุ่งนี้จะมาให้กินของก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตรงนี้นะ เหมือนเดิม ฟังไม่ออกหรอกเขาฟังไม่ออกทุกคนเขาฟังไม่ออกนะ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาเรียกเขาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวอยู่ ตอนนี้เราก็ดีใจนะทำภารกิจ สำเร็จ แล้วก็ เราดีใจมากเลย เอาไงกลับหรือว่า ดูยกมือบ๊ายบายเขา
โอเค
เข้าไปละ
โอเค เอาอย่างนี้ครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง ผมแล้วก็น้องวัดแล้วก็น้องหลงนะทุกคน ครับ เราซึ่งเอาเสื้อกันฝนมาให้ แล้วก็เอาขนมเอาข้าว เพื่อที่ว่าจะอยู่รอดอีกวันสองวันนะทุกคน ซึ่งจะมีมาม่าด้วย แล้วก็มีหลายอย่าง พวกปลากระป๋อง ไม่รู้ว่า เมื่อกี้ก็ลืมบอกว่าแกะอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็ลืมบอก ไม่เป็นไร ถ้าเรากินไม่ได้เขาน่าจะเอาหินทุบเลยนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เขากลับไปที่เต็นท์ที่ผมไปสร้างให้เขาแล้ว แล้วเราก็กลัวเหมือนกันนะทุกคน กลัวว่าน้ำจะเอาไปกินเรานะ เราทั้งสองคนเนี่ยเสี่ยงชีวิตนะ แต่ว่าเราก็เห็นใจคนฝั่งนู้นนะทุกคน เพราะคนป่านี่คือเขาน้ำท่วมไม่ปกติ เขาจะมาหากินพวกกล้วยพวกอะไรนะ ตอนนี้เขาอยู่ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเขากินอะไรนะ แต่เพื่อไม่เสียเวลาวันนี้ เราสามคนต้องกลับก่อนนะ ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม